ทั้งชีวิตตอนที่เราตกต่ำไม่เคยคิดสั้น
ไม่เคยคิดสั้นครับเพราะว่าผมเป็นคนที่รักชีวิตแล้วผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งซึ่งก็จะไปโยงกับหลักธรรมอีกแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามในโลกนี้ครับมันจะไม่มีทางที่จะคงอยู่กับเราตลอดไปแม้กระทั่งความทุกข์ความโชคร้ายของเราหรือชีวิตที่ตกต่ำของเรามันไม่มีทางที่จะอยู่กับเราตลอดไปวันหนึ่งมันจะพ้นไปแล้ววันที่ดีมันจะเข้ามาแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือระหว่างทางฮะระหว่างทางที่เรารอวันที่ดีเข้ามาเนี่ยวันที่เรายังอยู่ในความโชคร้ายเนี่ยเราจะประคับประคองชีวิตของเรายังไงให้มันอยู่รอดไปถึงวันที่ดีของเราได้เราจะเตรียมพร้อมยังไงนะครับให้ไปถึงวันที่เรามีโอกาสได้เพราะฉะนั้นเนี่ยณวันที่สิ่งต่างๆยังไม่มาเนี่ยเราต้องเตรียมพร้อมฮะเหมือนตอนที่ผมจะเรียนจำทำไมผมถึงซ้อมดนตรีเยอะทำไมผมถึงแต่งเพลงเก็บไว้เยอะทำไมผมถึงฝึกเขียนรูปเก็บงานต่างๆเพราะผมรอวันที่เป็นของผมไงณวันนั้นน่ะถ้าผมไม่ทำอะไรเลยอ่ะพอโอกาสมันมามันก็ไปเลยแล้วผมก็จะไม่มีโอกาสมานั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้แต่ถ้าเราพร้อมณวันที่เราโชคร้ายอยู่เราเตรียมพร้อมตัวเองให้รับกับโอกาสนั้นนะครับพอโอกาสมาปุ๊บเราคว้าได้เลยแล้วมันจะประสบความสำเร็จ
แม่งโคตรดีแม่งเป็น talk ที่ดีมากนะสำหรับผม <laughs> คือนอกจากผมได้ มารู้เรื่องผู้ชายคนนี้นะผมแม่งได้แรงบันดาลใจในดีมีร้ายในร้ายมีดีเสมอนะ
มีสองด้านทุกอย่างครับถ้าเรามองให้ดีครับมันมีสองด้านที่เป็นประโยชน์กับเราแม้กระทั่งเรื่องร้ายๆก็มีประโยชน์กับเราอย่างน้อยก็เตือนใจเราอย่างน้อยก็เป็นบทเรียนให้เราเรียนรู้เพราะชีวิตมันคือการเรียนรู้ทำให้เราเติบโตเรื่อยๆไม่มีใครที่จะหยุดการเรียนรู้ได้ครับชีวิตที่เราใช้เนี่ยแหละมันจะสอนเราทุกวันทุกวันให้เราเติบโต